โอเคเริ่ม โอเคครับอันนี้คือเครื่องพร้อมทำงานแล้วไฟตัวนี้จะไม่กระพริบแล้วนะครับเรากดปุ่มหนึ่งครั้งได้เลยปุ๊บ มันจะมีสีเขียว ไอ้น้ำจะเริ่มทำงานแล้ว เราก็เริ่มรีดได้เลยครับ นี่คือรีดไปเงี้ยมันจะช่วยถนอมผ้าด้วยครับแล้วก็ ความร้อนที่ออกมานะครับคือแรงมากทำให้ผ้าเนี่ยเรียบไวนะครับ นี่เลยทุกคน เหมาะมากครับสำหรับเสื้อเชิ้ตแบบนี้ จะรีดสูทก็ได้รีดผ้าลินินผ้าฝ้ายได้หมดเลยนะครับ ผ้าไม่เสียทรงนะครับ มันเรียบขึ้นแบบชัดเจนมากครับทุกคน เราไม่ต้องใช้โต๊ะกลางแบบแต่ก่อนแล้วนะครับไม่ต้องกลัวผ้าไหม้ด้วยครับ นี่ ดูครับโอ้โห ฝั่งรีดกับไม่รีดต่างกันเลยนะครับ แล้วถ้าอย่างเป็นแขนเสื้อเราจับรีดได้เลยนี่ครับง่ายๆง่ายมากครับ แล้วก็ปรับระดับได้อีกหนึ่งอันนะครับจะเป็นสีน้ำเงินนะครับ อันนี้คือไอน้ำจะแรงมากขึ้นนะครับ นี่เลย หมดปัญหาผ้ายับครับแบบนี้ ดูด้านหลังครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคุณสมบัติข้อหนึ่งก็คือว่าสามารถรีดแห้งได้นะครับเราก็เอาฝานี้ออกแล้วก็รีดแห้งได้เลย แต่วันนี้เรารีดแบบใช้ไอน้ำมันจะง่ายกว่าครับ อยู่ที่ไหนก็รีดได้จับมาห้อยก็รีดได้นะครับเห็นไหมฮะ นี่เลยคือมันง่ายมาก ประหยัดพื้นที่ด้วยครับเหมาะกับคนที่อยู่คอนโดนะ แล้วก็พื้นที่ไม่ต้องการที่แบบว่ามีที่เก็บเตารีด ขนาดใหญ่ โต๊ะกลางขนาดใหญ่อะไรเงี้ยอันนี้คือเหมาะมากๆเลย เวลารีบๆเนี่ยแห้งง่ายรีดเรียบไวครับ โอเคนี่หยุดทำงานละ นี่ครับ เรียบจริงๆ Sunhouse จะเป็นแบรนด์จากเวียดนามนะครับ เป็นแบรนด์อันดับหนึ่งเลยของประเทศเวียดนามนำเข้ามานะครับ นี่เลย ดีไซน์สวยงามแล้วก็แข็งแรงครับ เดี๋ยวขอจะถอดปลั๊กก่อนนี่ครับ แล้วที่สำคัญคือเขาสามารถพับเก็บเป็น 90 องศาได้นะ แบบนี้ ประหยัดพื้นที่มากๆครับในการเก็บ ใส่กระเป๋าเดินทางอะไรเงี้ยได้เลยครับ นี่ปลั๊กก็เป็นปลั๊กอย่างดีเลยนะ แบบนี้ครับ เวลาเราถอดเก็บนะครับเราก็กดไปหนึ่งครั้งครับ นี่น้ำไม่หยดด้วยนะครับ เพราะว่ามันมีระบบ safety ตรงนี้ด้วย โอเคครับ สนใจสั่งซื้อตะกร้าด้านล่างนะครับ